อ่ะสวีดัสแล้วก็สวัสดี กับท่านผู้ชม นะนานๆได้ลงคลิปทีนะครับวันนี้เราก็พาท่าน มาซื้อถ่าน เพราะว่าจะได้ทำการเผาศพ ของวัดเดิมวัดคลองขุดเล็กนั่นเองนะครับวัดตัวเองก็มีเผาครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ถ่าน ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นระบบน้ำมันนั่นเองครับตอนนี้เราก็เดินทางมา ก็จะถึงร้าน ที่เรามาซื้อถ่านแล้วเนาะ ด้านหน้านี่เลย ถึงเป็นที่เรียบร้อย ไปลองไปซื้อกันครับ เออ
ไม่รู้เรื่อง
อ้าว <laughs>
สี่ถุงเอ้า อันนี้ไม่มีเลย
โอ้ แดดร้อนดีแท้เนาะ นี่ก็ไปลงเผาถ่าน อืม เก็บตังค์แป๊บหนึ่ง ป้าป้า ห้า หก ปุ๊บ
เฮ้ยทำไมเผาน้อย
ฮะ
ทำไมวัดนี้เผาน้อย
เตาเล็กไม่ได้เตาใหญ่
ที่จริงมันตั้งห้าหกห้าหก
เตาเล็กแล้วอย่างพอมามันมันติดแล้วมันมันดูดปื๊ดปื๊ดไปไว ไม่เหมือนแบบเตารุ่นเก่าๆโอ้โห
หกร้อย
หกร้อยสองบาท
ฮะ
<laughs> โอเคครับ
สาม
อย่าทอดเกินนะเดี๋ยว เดี๋ยวขาดทุน หนึ่ง สองสามสี่โอเค
ขอบคุณมากครับผม
ไป แล้วก็ไปใส่ต่อ โอ้ย เดินทางกันต่อครับ เราก็จะไปทำการใส่ถ่าน เตาหัวข้างพ่วงก็มาแรงมาก ไป ถอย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  กลิ่นหอมมากเลยกลิ่นเนี่ย เขาเรียกอะไรนะน้ำส้มฟันไม้
เอาพวกโดงอะไรว่ามันจะนี่เอาว่ามันจะ เป็นนี่
ไม่ชอบไง
ไอ้คันนี้มันหลบอยู่นี่วะ ไอ้โรงอะไรวะเนี่ย
อีกห้าร้อยเมตรถึงเซเว่น มาโอเคครับเดินทางกันต่อ ไปเตรียมแต่ตอนนี้ก็เดินทาง มาถึงจุดหมายปลายทางก็คือวัดคลองขุดเล็กเป็นที่เรียบร้อยที่ เราจะได้ทำการ
ไอ้
อ่า เอาถ่านมาใส่นั่นเองเนาะนี่
อ๋อ เดินเข้าไปเลย
เมน โอเคเดี๋ยวเดินลงไปดูกันครับ
เอาไปนี้มาลงเนี่ย
ไปชมกันอุ้ยมี มีนกพิราบด้วยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะขอไปเปิดดูก่อน เปิดโทรศัพท์ด้วยครับ แป๊บหนึ่ง พอ เปิดสองกล้องเลย นี่ อืม เดี๋ยว จับสองกล้อง โอ้เปิดแอดโอ้โห เพียบ เต็ม หลายตัวครับหลายตัว นี่อะไรนะแบ็กแมน แบ็กแมนมินิและแบ็กแมนน้อย นี่ ฮัลโหล ไฮ ตอนนี้ อุตกใจประมาณเนี้ย เนาะ ที่ทำงาน โอ้โห โอเค อ่ะบินขึ้นปล่องกันหมดแล้ว ฮัลโหลเนี่ยเราเหลือสองตัวเองว่าไงเนี่ย ตกอยู่ว่างหลายตัว อืม โหบินเต็มปล่องเนี่ยมีเห็นเงาครับเนี่ย เราบินอันนี้บินบินแบบแบบโอ้ยโอ้ย ฮัลโหล อืมโอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนทำงานต่อ ทำไมมัน
มันมาจากกิ่ง เนี่ยมันมาต้น
ผิดกันลิบ
เนี่ยต้นใหญ่ๆอยู่ก้นถุงเต็มเลย
เสร็จแล้วครับในการใส่ถ่านเป็นที่เรียบร้อย เนาะโอ้ อ่ะโอเค เดี๋ยวถ้านั่นไงก็ รอชม ถัดไป เรื่อยๆแล้วกันนะครับ เพราะว่า นั่นกันต่อเพราะว่าเดี๋ยวที่วัด ก็ยังมีงานอยู่นั่นเองครับเผาวันเดียวกันนั่นเอง เรียบร้อยครับเรียบร้อยเดี๋ยวชมเลย ช่วงถัดไป ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็
เอาตรงไหนเอาตรงไหน
กลับมาถึงวัด
เอาตรงไหน
ครูเราติดแล้ว
อ๋อไม่ได้ออกใช่ไหม
เช่นเคย แล้วก็มาเตรียมสถานที่
อ๋อ
งาน
รู้เรื่อง
ทอดกฐินสามัคคีของทางวัดนู่นนะที่อยู่ด้านหลังที่เห็น นี่ก็เป็นทีมงาน
ได้ได้
ของไม่ว่าจะเป็นแสงเทียนภาพยนตร์ ทีมงานช่างต่างๆลูกศิษย์ศิษยานุศิษย์ประจำวัดนั่นเองนะครับ อ่า กำลังหอบ เนาะแล้วก็อืม เดี๋ยวถ้านั่นไงก็ติดตามชมไปเรื่อยๆครับ
มีงานมีการอะไรนะครับก็ติดต่อมาได้กับทีมงานอปพลบางไทยแต้ นะครับผมก็ อยู่ตรงปากทางวัดบางแต้นะครับ
หอบ
สะพานแรก
แฮก
นะครับ
ๆนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศบางส่วนนะครับ ที่ได้เตรียมงาน เตรียมการในงานทอดกฐินสามัคคีประจำวัด ครูธรรมสถิตวรารามแห่งนี้ นะครับอ่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าจะคอมเมนต์ นะครับอย่างช่อง เจ จี สัปเหร่อ Channel หรือว่าเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยแล้วกันนะครับอืมไป ต่อ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆครับ คนละไม้คนละมือเดี๋ยวก็เสร็จครับนี่ อ๋ออาจารย์ครูนะดังสักเล็กน้อย การเตรียมงาน ทอดกฐินสามัคคีของประจำวัด อ่าหลังจากที่เมื่อสักครู่ หรือว่าเมื่อช่วงตอนเพลหรือตอนบ่ายเราไปซื้อถ่าน เตรียมถ่าน ใส่เตาณอีกวัดหนึ่ง เพื่อจะเตรียมเผาในวันอาทิตย์แต่งานในที่คือของวันรุ่งขึ้นวันที่สิบเอ็ดนั่นเองอ่า โอเคนะครับรับชมไปเรื่อยๆครับผมอย่าลืมละกันอ่า โอ้ตกแต่งนะครับบรรยากาศตกแต่งสถานที่อาจจะเสียงดังนะครับมีเพลงคลอเข้าไปด้วยล่ะแล้วก็ ธรรมดา อืม แล้วก็ในโซนนี้ก็เป็นทีมงาน and Flower นะครับได้ มาจัดผ้า จับจีบนั่นเอง ตอนนี้ก็ส่วนน้องพิรัตก็กำลัง ตกแต่ง ทางด้าน ประกอบพิธีรับแขกของทางท่านเจ้าวาดนั่นเองครับ อ่ะขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านไว้ชมในคลิปถัดไปนะครับ